สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูคันเบ็ดที่หาไม่ได้แล้วนะตอนนี้นั่นเอง ก็คือจะบอกเลยว่าส่วนมากนะมักจะเป็นเบ็ดที่จะได้มาจากอีเวนต์ limited ต่างๆนะคะ แล้วก็หมดเขตกันไปแล้วประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าจะมีเบ็ดอะไรกันบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วไปดูกันเลยค่ะ เมื่อคุณอยากมีของไอเทมในเกมเยอะๆ แต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะมีนี่ UgPhone แอปพลิเคชันขั้นเทพ ระบบคลาวด์ที่สามารถช่วยให้เราฟาร์มไอเทมในเกมที่เราต้องการได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวไหน รวมไปถึงเกมนอกแพลตฟอร์ม Roblox อีกทั้งยังหมดปัญหาที่ต้องมานั่งจ้องจอ หรือรอจนเครื่องร้อน แถมยังกินค่าไฟอีก UgPhone ช่วยได้เยอะมาก และราคาเริ่มต้นแค่ สิบ บาทเท่านั้น พิเศษลดได้อีก ยี่สิบ บาท ถ้าใส่โค้ด ยู จี สี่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  แพ็กเกจดีไปจนถึงระดับพรีเมียม สนใจโหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทุกคนยังจำอีเวนต์เนซี่กันได้ไหมคะ เบ็ดอีเวนต์แรกมาจากกิจกรรม Fish Fry เบ็ดฟรีที่เราต้องไล่เก็บเอาส่วนผสมจากเกาะต่างๆ มาลงหม้อให้กับแม่มดเพื่อแลกของรางวัลที่มีทั้งฉายา bobber เรือ และเบ็ดต้องคำสาปอย่างเบ็ด The Hunted นั่นเองทุกคน อู้เราก็มาทันอีเวนต์แรกพอดีเลยนะทุกคน เป็นแบบผู้เล่นแบบยุคบุกเบิก ลักษณะเบ็ดนะคะจะมีแสงเขียวๆแบบนี้ เหมือนแบบว่าปลุกเสกมนต์ดำไว้ในนี้เลย stat ความเร็วเขาอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โชค ห้าสิบ ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่น ศูนย์ น้ำหนักที่รับได้สูงสุดคือ หนึ่งพัน กิโลค่ะ เบ็ดนี้คือมี passive ที่ทำให้สามารถจับปลาที่มี mutation จากอีเวนต์ได้ตลอดทั้งปี แล้วก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด mutation Sinister นะคะ ซึ่ง Sinister เนี่ยเขาจะขายเขาจะขายได้ในราคา หนึ่งจุดเก้า เท่านั่นเองทุกคน และอีก mutation หนึ่งที่จะติดก็คือ Ghastly จะขายได้คูณสองค่ะ สองเท่า เวลา passive ทำงานนะคะ เบ็ดอะจะส่งเสียงหัวเราะออกมาเลยทุกคน นี่เลย Mutation Sinister จะเป็นอย่างนี้ สีดำๆแบบนี้เลย แล้วนี่คือของ Ghastly นะคะ จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ค่ะ ไปต่อกันเลยกับเบ็ด Relic เบ็ดที่เข้ามาเกริ่นอัปเดตของเกาะ Ancient เบ็ดโบราณอันนี้นะคะ จะมาในช่วงอีเวนต์ของด็อกเตอร์ฟินิอัสที่จะต้องรวบรวมสมุด Bestiary กระดูกปลานั่นเอง แล้วก็มาเอาแผนที่นะคะไปแก้ puzzle เปิดประตูถ้ำโบราณ เพื่อที่จะเข้าไปซื้อเบ็ดนะคะ ในราคา แดพันถ้วน เมื่อก่อนนี่คือแบบแก้ยากมากงงมากว่าอันนี้มันแก้ยังไงภาษาอะไรก็ไม่รู้ทุกคน stat คือความเร็วเหยื่อนะคะ ยี่สิบ โชค ยี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่น ยี่สิบ รับน้ำหนักได้ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม passive เบ็ดไม่มีนะคะ เมื่อก่อนเขาบอกว่าจะเพิ่ม passive เข้ามาภายหลัง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเลยทุกคน หรือว่า dev จะลืมไปแล้วไม่รู้นะคะ เบ็ดถัดมานะคะจะเป็นเบ็ดอีเวนต์คริสต์มาสนะคะ มาเริ่มกันที่ The North Star เบ็ดดาวเหนืออันนี้นะเบ็ดฟรีรับได้ในวันที่ เก้า ของตารางกิจกรรม Fischmas นั่นเองทุกคน ความเร็วดึง ห้า โชค สามสิบ ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยืดหยุ่น สิบสอง รับน้ำหนักสูงสุดได้ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโล passive ติดตัวไม่มีนะคะ จะมีอีกเบ็ดหนึ่งค่ะทุกคนในปฏิทินที่รับฟรีนะคะ เบ็ดนี้จะเป็นของวันที่ ห้า login วันที่ ห้า มารับ แต่ว่าเราเนี่ยมา login ไม่ทันนะคะ ก็เลยไม่ได้ นี่เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ดูแทนนะคะ เบ็ดชื่อ Antler ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า โชค สี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์สอง ยืดหยุ่น ลบสี่รับน้ำหนักสูงสุดได้ สองร้อย นะคะ passive แบบนี้ก็คือจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการจับปลาที่จะติด Mutation Jolly นั่นเองทุกคน ซึ่ง Jolly Mutation เนี่ยเขาจะขายในราคา หนึ่งจุดสอง เท่านั่นเองค่ะ เบ็ดถัดมาจะเป็น Candy เลยทุกคน เบ็ดนี้จะเป็นของ Event Fishmas เช่นกัน ซื้อได้ที่ Winter Village นะคะ โซน Event จะซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย stat คือความเร็ว สิบ โชค ยี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยืดหยุ่นลบสองรับน้ำหนักสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล passive เบ็ดคือมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้จับปลาติด Mutation Festive ซึ่ง Festive เนี่ยจะขายได้ในราคา หนึ่งจุดสี่ เท่าค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะกับเบ็ดอีเวนต์ช่วงคริสต์มาสนะคะ อันนี้จะเป็นแพ็คเติมนะทุกคน แพ็คเติมในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ทุกคน Frost Warden นะคะ stat ความเร็ว สิบ โชค สี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่น สิบห้า น้ำหนักสูงสุดเนี่ยรับได้ สองพันสองร้อย กิโล passive ติดตัวไม่มีนะคะ เบ็ดอีกอันนะคะที่เป็นแพ็คเติมนะคะ จะชื่อว่า Fishmas ทุกคน stat เท่ากันเลย ความเร็ว สิบ โชค สี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่น สิบห้า น้ำหนัก สองพันสองร้อย กิโล ไม่มี passive เหมือนกันค่ะ และแพ็ค Xmas ทู ชื่อว่า Frostfire ความเร็ว ยี่สิบ โชค สามสิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์แปด ยืดหยุ่น สิบสอง และรับน้ำหนักได้ที่ สองพันสองร้อย กิโลค่ะ ไม่มี passive นะ และก็มาถึงเบ็ดอีเวนต์ของคริสต์มาสที่เป็นเบ็ด craft ซึ่งตอนนี้ craft ไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ชื่อว่า Krampus นั่นเอง ซึ่งเบ็ดนี้จะใช้เลเวล ห้าสิบ นะคะ แล้วก็วัตถุดิบก็คือ น้ำแข็ง Icicle นะคะ สาม ชิ้น อันนี้ต้องตกหาในโซนอีเวนต์ทุกคน ไม้ Driftwood Festive หนึ่ง ได้ Magic หนึ่ง และเงินอีก สามหมื่น craft ที่เกาะโบราณ Ancient นะคะ เหมือนเบ็ด craft อื่นๆเลย นี่ stat ความเร็วเขาจะอยู่ที่ สามสิบ โชค สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยืดหยุ่น แปด และน้ำหนักรับได้ไม่จำกัด เป็นแบบว่าเบ็ด limited ชิ้นแรกที่เป็น infinity เลยนะทุกคน passive ก็คือว่าเราเนี่ยจะได้รับ buff สุ่มเวลาจับปลาครบ สิบ รอบ เขาจะสุ่ม buff อยู่ สอง buff นะคะ ก็คือระหว่างค่าดึง speed นะคะ ห้าสิบ แล้วก็ lucky ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วเวลาได้ buff นะคะ สามารถสะสมทบเวลากันไปได้ทุกคน ไปกันต่อนะคะกับเบ็ดพลุ Firework นะคะ เบ็ดนี้ได้รับในกิจกรรมหาสาหร่ายของจานกลิมเมอร์ฟิน ที่มีอีเวนต์ Golden Tide นะคะ stat ค่าดึงเขา สามสิบห้า โชค สี่สิบห้า ควบคุม ศูนย์จุดหนึ่งห้า ยืดหยุ่น สิบห้า น้ำหนักนะคะรับได้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน กิโลกรัม passive ของเบ็ดก็คือเวลาตกนะคะ จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ติด Mutation Firework นะคะ Mutation พลุนะ สวยมากทุกคน ถัดมานะคะจะเป็นเบ็ดที่ได้รับจากการใส่โค้ด ก็คือว่า thank you follower two นะคะทุกคน อันนี้ dev เขาแจกที่สถิติผู้ติดตามถึง หมื่น คน ซึ่งโค้ดเนี่ยจะอยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มาดู stat เขาเลยดีกว่า ความเร็ว สิบ โชค สามสิบ ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่น ห้า น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะ passive ก็คือมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะที่จะติด Mutation Luna ซึ่ง Luna เนี่ยจะขายได้อยู่ที่ สองจุดห้า เท่านั่นเอง และด้วยเนื่องจากเบ็ดโค้ด Thank you follower two นะคะ จะอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีคนที่ไม่ได้เนี่ยเยอะมากมาไม่ทันนะคะ dev ก็เลยจัด Thank you follower ทรี ขึ้นมาอีกรอบ แต่จะเป็นสีเหลืองนะรอบเนี้ย และชื่อว่า Event Horizon นะคะ stat เหมือนกันเลยค่ะ แค่รูปลักษณ์เปลี่ยนไป ความเร็ว สิบ โชค สามสิบ ควบคุม ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยืดหยุ่น ห้าน้ำหนัก หนึ่งพัน ค่ะ passive คือมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะติด Mutation Luna ที่ขายได้ สองจุดห้า เท่าทุกคน และปิดท้ายด้วย Buddy Bond นะคะ เบ็ดนี้จะเป็นเบ็ดที่ได้มาจากการเชิญเพื่อนมาเล่นในเซิร์ฟนะคะ ในช่วงแรกๆเลยทุกคน โดยที่จะใช้บ๊อบเมนูนั่นเองค่ะ แต่เราไม่ได้เข้ามาเล่นช่วงนั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเบ็ดทุกคน stat เป็นค่าดึงศูนย์โชค ห้า ควบคุม ศูนย์ ยืดหยุ่น ศูนย์ น้ำหนักสูงสุด สามร้อย นะคะ passive เป็นแบบว่าชวนเพื่อนมานะคะ จะ boost passive สาม สิบเปอร์เซ็นต์กับทุกสถิติเลยตั้งแต่ความเร็ว โชค ควบคุม ยืดหยุ่น เมื่อมีเพื่อนในเซิร์ฟนั่นเองทุกคน และมีผลต่อน้ำหนักของปลาที่จับได้ด้วย เอาล่ะทุกคนเคยทันเบ็ดไหนกันบ้างคะ แต่ละเบ็ดนะคะส่วนใหญ่นำมาใช้ตอนนี้ก็อาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าเบ็ดปัจจุบันแล้วล่ะ มีไว้เป็นคอลเลกชันสะสมนะคะ ใครที่ไม่ทันเบ็ดพวกนี้นะคะ คิดว่าอัปเดตอีเวนต์ใหม่ๆ เดี๋ยวก็คงมีเบ็ดใหม่ๆที่เป็น limited เข้ามาทำให้เล่นกันอีก ต้องรอติดตามกันต่อไปทุกคน เอาเป็นว่ายังไงวันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด sub ไว้ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ